มารีวิวไฟฉายนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉาย สั่งมาจาก Lazada นะครับ ตัวเล็กๆนะครับ ไฟฉายพกไว้ติดใส่ติดกระเป๋าติดตัวไว้นะฮะ ตัวนี้ก็ ใช้ เขาเรียกว่า หัวชาร์จแบบนี้นะครับ ก็คือมีแบตในตัวนะ แล้วก็ชาร์จแบต นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะ ไฟฉาย นี่นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มีกระพริบนะฮะ ราคา ไม่แพงนะครับเนี่ยนะฮะ ไฟฉายตัวนี้ ผมได้มาเอาไว้ติด กระเป๋านะฮะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ ดูพิกัดนะครับใน คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือ ดูในคอมเมนต์ก็ได้ครับ แปะลิงก์ไว้ให้นะฮะ คุณผู้ชมเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าถ้าสนใจก็สั่งซื้อจากทางร้านค้า ใน Lazada ได้นะครับ ชอบตรงที่มันกระพริบได้ด้วยนะ พกไว้ติดตัวนะครับ เวลาหาของ นะฮะ ในรถอะไรเงี้ยนะ ก็เปิดไฟฉายแบบนี้ก็สว่างเพียงพอนะครับ ลองดูลองดู พิกัดอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตามลิงก์เข้าไปได้เลยฮะ